สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบนะคะ อ่าสวัสดีควานหมาย
นี่ครับผมครับ
อ่าวันนี้ ถึงเวลานะคะ ตามนัดนะคะตามนัด คุณหมอลงกร มาเยี่ยมที่ซุ้มนะคะ เพื่อมาทำอะไรนะคะแม่ๆรอดูกันนะคะ หมอแก้วกับฉีดบุญเลย อันเป็นยาบำรุงมันเป็นยารักษาโรคเลยหมอ ฉีดไอ้เนื้อ เพื่ออาบารมีไอ้อางาไอ้ตรอ อ่าเดี๋ยวเชือกแรกเรามาดู น้องใจบุญนะคะน้องใจบุญ วัยสิบเอ็ดสิบสองปี หมอมาแล้ว
เมื่อเช้าเจอตั้งแต่เช้าไม่บอก
เอา ตายก็คนละเชือกตัว อันนั้นตัวเล็กเนาะคุณหมอนี่ ไอ้บุญนิ่งลูก
อันนี้ไม้อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ตัวไม้อะชื่อชื่อต้นอะไร
ไม้เมียนเอ
ฮะ
ไม้เมียนเอ
เมนแอร์
เมียนเอเมียนเมียนเมียน
ไม่ใช่หมอไม่รู้จักมึงพูด
ใส่ดินแล้วนะคะคุณหมอรอบนี้
เดียวไม่เจ็บ
อ่าใจบุญนิ่งลูก
นิดเดียว
อ่าคุณหมอมาฉีดยา ฆ่าเชื้อให้หนูนะ
นิ่งนิ่งนิ่ง
อ่านิ่ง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 นิดเดียวลูกนิดเดียว
ได้แข็งแรง
เออ
นิดเดียวนิ่ง
เออนิ่งลูกนิ่ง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 
ใจมาก
เสร็จแล้ว เก่งมาก สิบสองปีน้องใจบุญวัยสิบสองปี อ่าเอาเอาแม่
ตัวนู้นใช่ไหม
แม่ทองคูณ
ของคุณของฉีดยาหน่อย
สี่สิบปี
เดี๋ยวมึงอย่าโทรไปว่านะพี่ไม่ออก
<laughs>
กูกูเครียดเออยามันก็เหมือนกัน มาโทษยา
ไม่โทษยา
เอา
เอา คนกำลัง
อ่าแม่ทองคูณ อ่านิ่งนิ่งนิ่ง
เอา เอาเอาเอาเย้เออขอบคุณมาก นิดเดียว โอ้ซาล็อกไว้ให้แล้วนี่
อ่ามีแต่นิ่งๆเลย
เอาเย้
เย้ ห้ามเตะคุณหมอนะ
เนาะ ไอ้ตัวต่อไปตัวไหนพึ่ง
สมใจค่ะ
ตัวไหนชี้
นี่ค่ะข้างหลัง
กี่ตัว ข้างหลัง
พลายแก้วด้วยค่ะ
ไอ้ตัวงานนะ
ค่ะ อ่าคิวต่อไปแม่สมใจ
เอา
แม่สมใจนิ่งนิ่งนิ่ง
อาเดอร์เซา
จะได้แข็งแรง
เอาเดอร์เซา
โอ้กอดไว้ก็อยู่นิ่งเลยเนาะ
แม่แม่ยิ่งแม่ยิ่งแม่แม่แม่
ขาขาขา
แม่แม่
เอ
เย้ เนาะ
นิ่งนิ่งคุณแม่นิ่งนิ่ง
เฮียแม่เฮียแม่
ขานี่ เร็วจังเลยขานี่
เฮีย
เยี่ย
ดูซะดิ
เราสลิวแล้วเรามาปลิบปลิบแต่เพิ่มมาเรามาปลิบปลิบ
น่ะกับมวยกับ กับเครื่องชัวร์หนูฮะ
เราจะผสมมาเจ๊ เตรียมมองเจอกวับ อยู่ต่อไปสุดหล่อ เจ้าพลายแก้ว วัยสิบเก้าปีนะคะ สิบเก้าปี สิบเก้าปีตกมันมาแล้วก็สองปีนะคะ หนูจำย่อง
นอนลง ทุ่มทุ่ม
โรมลงพี่แก้วโรมลง
ทุ่มแจ๊บ แจ๊บ แจ๊บ
อ่านิ่งลูกนิ่ง ให้คุณหมอฉีดยาหน่อยแล้ว
เอา
เออแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว เออเออโอ้ยเก่งจังเลย ลูกชายเก่งจังเลยวันนี้ เสร็จแล้วครับ อ่าขอให้หนูแข็งแรงนะลูกนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
อ๋อยืด อ่า
เจ็บไหมไม่เจ็บโอ้โห พี่แก้วก็ไม่เจ็บครับ พอจะดูหนู อ่าสุพรรษา มารับยาเลยจ้ะ สุพรรษาแปดปีค่ะ
ถือไว้พี่
สุพรรษา สุพรรษายืนโยก
เอออันเนี้ยอันตรายงั้นเลยแม่งกินเข้าไป ท้องเสียแบบนี้
อืม นิ่งลูกนิ่ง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  นิ่งเด้อลูกเด้อสุพรรษาจะได้แข็งแรง
อันนี้ อันนี้เอาไว้นั่นลงไหมดินลงไหม
ค่ะ
ไอ้พึ่ง
ค่ะ
อันนี้เอาดินลงไหมคิดยังไง เนี่ยเกรดลงให้หมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ดินน่ะถมเลย
ได้ค่ะได้
มึงสั่งมาจากไหนอ่ะ
สั่งจากแถวนี้แหละค่ะ
เท่าไหร่เขาคิดรถเท่าไหร่ สองร้อยสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ปีละครั้ง
อ่าคิวต่อไปพี่ต้นอ้อ
แหย่ได้หมดเลยนะพึ่งนี่อันตรายเลย
ค่ะค่ะ
ไหนตัวไหนขาเจ็บ
นั่นค่ะข้างหลัง
ไหนข้างไหน
นั่นนั่นนั่น
ไหน อ๋ออยู่ข้างนอกเหรอ
ค่ะนั่นไง เอาเอาเชือกนี้ก่อน
ตัดไปที่กินมันไม่รู้อะไร
ไอตัวนี้ชื่ออะไร
ต้นอ้อ
ยังบารมีครับ
ตัวนี้สิบสี่ปี
เฮ้ยโอ้ย เร็วสี่ครั้งเลยเนาะ
โอ้สิบสี่ปีแล้วเนาะ
เออสี่ครั้งเลยเจอบุญเจอมาบุญ
แต่เขากินแล้วเขาไม่ค่อยอ้วนเหมือนตัวอื่น
ไอ้กินไม่ไอ้
ครับหมอครับ
วันจันทร์ด้วยครับ เราดูก่อนครับคุณหมอ
อ่าบารมีบวมขาหลังนะคะ เกิดจากอะไรโอ้บวมใหญ่เลยคุณหมอ
อืม
บารมีบวมขาหลังนะคะแม่แม่ อ่าตอนนี้ก็ได้ควานใหม่มาดูแลนะคะ เนี่ย โอ้ขาบวมแรงจังเลยเจ็บไหมลูก
กิน
มา
กิน
เฮ้ย
อ่าขาหลังนะคะขาหลัง ขาหลังฝั่ง
มามา
ฝั่งซ้าย
มามา
ขาหลังฝั่งซ้าย
มามาเดินมา มามาเดินมา
โอ้
มาแล้วมามา
เดินได้แล้วเอ้ยเอาเอาปลดโซ่ออกเดิน
บวมบวมเป่งเลยนะคะ
เดินครับเดินแต่หยุดสองวัน
ก็อะไรนวดป่ะเนี่ย
โอ้
เขาเขาต้มน้ำอุ่นประคบอยู่
ไอ้นั่นมีไหมเป็นลุกอ่ะ
ไม่มีครับคุณหมอ
เออไปขอข้างบนนะ
คุณหมอคุณหมอ
มานี่มานี่มี
หมอสวนสัตว์ก็มีอยู่เขาให้อยู่
รอบเลยนะ ถึงนี่ รอบเลย โดยเฉพาะตรงนี้นะ
อืม
ของลูกเนาะ
ไม่รู้ พอถ้ามันยุบก็แสดงว่าอะไรกัด ภายในสามวันแต่ว่าถ้าสามวันยังไม่ยุบก็แรง ไอ้ตอนนั้นก่อนที่เป็น วิ่งชนอะไรนะ
ห้าวห้าว
มันก็เล่นกลเล่นอะไรอยู่
ใช่ใช่ไหม
พอไปคันไปอันนี้แอบกัดคล้องเนี่ยเนาะ
อยู่ทุกวันว่ะเขารู้
ให้เอายาของไอ้ตัวนี้มายัง
ยังค่ะ
เออเดี๋ยวไปเอาด้วย ยาแก้อักเสบแล้วก็เม็ดขาวเม็ด สีฟ้านะ
ค่ะ เอายี่เล่เนาะ ของแม่วันจันทร์
จะใช้เยอะ
อ่าบารมีขาบวมหลัง
เอาคุณหมอคิดหรือยัง
ขีดเสร็จแล้ว
โอ้นักเก่งเลยวะ
หายไวๆเด้อเจ้าบารมีลูก เอาหายขาบวมไวๆนะคะ ให้เจ้ายักษ์หายไวๆลูก สวัสดีพ่อใหญ่ พ่อใหญ่มาอยู่บ้านนิชาดานะคะ วันนี้พี่ไหมไม่อยู่นะคะอาพึ่งกับคุณปู่ก็เลย รับคุณหมอมาฉีดยาบำรุงนะคะให้กับพ่อใหญ่ศรีทับไทย นะคะพ่อใหญ่จะได้สุขภาพแข็งแรง อ่าพ่อใหญ่อยู่ประจำที่บ้านนิชาดานะคะแม่แม่ โอ้ตรงนี้ร่มรื่นนะ เย็นดีเย็นดีคุณหมอ อากาศดี หาพี่ไม้ไม่อยู่นะคะ พี่ไม้ไปออกงานนะคะ อ่าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่นิ่งเด้อคุณหมอจะฉีดยาให้ จะได้บำรุงนะคะบำรุง จะได้แข็งแรงแข็งแรง ฮะคือบอกโอ้หมู่บ้าน อ่าท่านใดที่จะมาหาพ่อใหญ่ก็มาได้ที่บ้านนิชาดานะคะ มาลอดท้องช้างเสริมมงคลเสริมบารมีกันได้ อ่าพ่อใหญ่นิ่งเด้อ พ่อใหญ่สีทับไทย เป็นน้องคุณหมอเด้ เออ ร้องร้องร้องไม่เจ็บไม่เจ็บ บำรุงบำรุง อ่าพ่อใหญ่จะได้สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ อ่าเชิญตัวคุณหมอนะคะ มาฉีดยาบำรุงนะคะกับน้องช้างในซุ้มของเรานะคะ อ่าเด็กๆในซุ้มของเราทุกเชือกนะคะทั้งกวยเจียงแล้วก็สีทับไทยนะคะแล้วก็มา ปิดท้ายที่พ่อใหญ่สีทับไทยที่บ้านนิชาดานะคะ อ่าวันนี้ก็ขอให้ช้างทุกเชือกในซุ้มของเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อ่าให้พ่อใหญ่สุขภาพแข็งแรงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกวยเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีค่ะพ่อใหญ่ เออ